การบริการออร์โธปิดิกและเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่เป็นเลิศทางอาชีวเวชศาสตร์ โรคระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูก เป็นโรคจากการทำงานที่พบบ่อย เช่น กล้ามเนื้ออักเสบ เอ็นอักเสบ ไปจนถึงหมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาท จากรายงานประจำปีของกองทุนเงินทดแทน พบว่า สถิติการเกิดโรคจากการประกอบอาชีพที่พบมากที่สุด คือโรคระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูก โดยพบมากถึง 1,554 เคส จากจำนวนทั้งหมด 1,838 เคส โดยโรคระบบกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกที่พบบ่อยในแผนกผู้ป่วยนอก พบได้ทั้งที่กล้ามเนื้อ เช่น กล้ามเนื้ออักเสบ จากท่าทางการทำงานที่ต้องบิดหมุนลำตัวหรือก้มคองอหลัง โรคเกี่ยวกับเส้นเอ็น เช่น นิ้วล็อก trigger finger หรือโรคเกี่ยวกับเส้นประสาท เช่น กลุ่มอาการช่องข้อมือ Carpal Tunnel Syndrome โรงพยาบาลระยองได้มีการกำหนดโรคจากการทำงานที่สำคัญ ได้แก่ Carpal Tunnel Syndrome Trigger Finger เพื่อเน้นย้ำให้แพทย์ลงรหัสการวินิจฉัย หากซักประวัติแล้วสงสัยว่าอาจเกิดจากการทำงาน และได้กำหนดภาวะการบาดเจ็บจากการทำงานที่สำคัญ เช่น Major Organ Loss และ Fracture TL Spine ให้ดำเนินการจัดการดูแลการกลับเข้าทำงาน รวมถึงเน้นย้ำการซักประวัติในประเด็นความเสี่ยงจากการทำงานต่างๆ เช่น ท่าทางการทำงานที่ต้องกำมือใช้แรงนิ้วซ้ำๆ การงอเหยียดข้อมือมากเกินไป หรือการบิดข้อมือซ้ำๆ โดยหากซักประวัติพบความเสี่ยงเหล่านี้ และสงสัยว่าอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคจากการทำงาน แพทย์สามารถลงรหัสการวินิจฉัยว่า Y96 ใน external cause รวมถึงให้คำแนะนำเรื่องสิทธิประโยชน์เบิกค่ารักษาพยาบาลจากกองทุนเงินทดแทน และแนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงจากการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอุปกรณ์ ควรใช้อุปกรณ์ที่สามารถทำงานในท่าข้อมือตั้งตรง ควรเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงานและท่าทางของข้อมือ หลีกเลี่ยงการงอ เหยียดกระดกข้อมือที่มากเกินไป ควรเลือกอุปกรณ์ที่สามารถจับได้อย่างมั่นคง แบ่งแรงจับให้กับทุกนิ้ว เพื่อมิให้นิ้วใดนิ้วหนึ่งออกแรงเยอะเกินไป การจัดตำแหน่งเครื่องมือที่ใช้บ่อยให้สามารถหยิบใช้งานได้สะดวก บำรุงรักษาอุปกรณ์การทำงานสม่ำเสมอ ควรมีการอบรมพนักงานเรื่องวิธีการใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง สำหรับการลงรหัสการวินิจฉัยโรคจากการทำงาน นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรมการตรวจ ก็จะมีช่อง external cause ให้ใส่รหัส Y96 ตัวอย่างเช่น หากวินิจฉัย Carpal Tunnel Syndrome และสงสัยว่าสาเหตุเกิดจากการทำงาน ก็จะลงรหัสวินิจฉัย Principal Diagnosis เป็น G56.0 พร้อมกับลงรหัส External Cause เป็น Y96 เป็นต้น และหากแพทย์พบว่าการเจ็บป่วยน่าจะส่งผลต่อการทำงาน หรือเห็นว่าควรมีการประสานงานกับนายจ้าง เพื่อดำเนินการต่างๆ เช่น การปรับงานให้แก่ผู้ป่วย ก็สามารถส่งข้อมูลมาที่กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ผ่านระบบ COC ได้ สำหรับแนวทางการวินิจฉัยและการจัดการดูแลการกลับเข้าทำงาน กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ก็ได้จัดทำแนวทางปฏิบัติไว้ที่แต่ละ PCT มีข้อสังเกตคือ การลงรหัสวินิจฉัยที่กล่าวมา เป็นการเก็บข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเน้นความไวหรือ sensitivity ซึ่งเป็นคนละวัตถุประสงค์ของการวินิจฉัยของกระทรวงแรงงาน ที่เน้นความจำเพาะหรือ specificity เพื่อการใช้สิทธิการรักษาจากกองทุนเงินทดแทน สำหรับการลงรหัสวินิจฉัยของเรา ข้อมูลก็จะถูกรวบรวมส่งไปที่กองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เพื่อนำไปสู่มาตรการป้องกันต่อไป นอกจากนี้ หากแพทย์ไม่แน่ใจในการวินิจฉัย ก็อาจส่งปรึกษาแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ เพื่อดำเนินการวินิจฉัยเพิ่มเติม หรือลงไปสอบสวนโรคได้ ซึ่งทีมแพทย์และพยาบาลอาชีวอนามัย รวมถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ก็จะดำเนินการด้านอาชีวอนามัยต่อไป เช่น เดินสำรวจโรงงานเพื่อแนะนำการออกแบบสภาพแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปกรณ์ช่วยยกชิ้นงานเพื่อช่วยผ่อนแรงกล้ามเนื้อ การปรับระดับความสูงในการทำงานให้เหมาะสม หรือการออกแบบโต๊ะวางชิ้นงานให้ง่ายต่อการทำงานเพื่อลดความเสี่ยงการบาดเจ็บเป็นต้น โดยสรุปก็คือ เพียงแพทย์สงสัยว่าเป็นโรคจากการทำงาน ก็สามารถลงรหัส Y96 ได้ทันที เนื่องจากการวินิจฉัยมีวัตถุประสงค์ที่เน้นการเฝ้าระวัง เพื่อจะได้วางแผนป้องกัน พูดง่ายๆ เน้นความไวหรือ sensitivity สูง เพื่อการควบคุมป้องกันที่เร็วที่สุด โดยแพทย์และพยาบาลสามารถให้คำแนะนำเบื้องต้น ในการปรับท่าทางการทำงาน สภาพแวดล้อมการทำงานให้เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคและการบาดเจ็บจากการทำงานได้ และแพทย์ก็ยังสามารถส่งผู้ป่วยมาเข้ารับการจัดการการกลับเข้าทำงาน Return to Work Management หากพบว่าการเจ็บป่วยนั้นน่าจะส่งผลต่อการกลับเข้าทำงาน โดยการจัดการนั้นอาจจะเป็นการแนะนำคนทำงานที่เจ็บป่วยด้วยตนเอง หรือจะส่งมาที่กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม เพื่อประสานงานกับนายจ้าง ทั้งนี้ก็เพื่อผลที่เราคาดหวังคือ ให้ผู้ป่วยกลับเข้าทำงานได้อย่างปลอดภัย โรงพยาบาลระยองได้มีการกำหนดโรคจากการทำงานที่สำคัญได้แก่ Carpal Tunnel Syndrome Trigger Finger เพื่อเน้นย้ำให้แพทย์ลงรหัสการวินิจฉัย หากซักประวัติแล้วพบว่าอาจเกิดจากการทำงาน และได้กำหนดภาวะการบาดเจ็บจากการทำงานที่สำคัญได้แก่ Major Organ Loss และ Fracture TL Spine เพื่อเน้นย้ำให้ดำเนินการ Return to Work Management และนี่ก็คือ OccMed in Mind ระยอง DNA